สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับเจอกันในคลิปที่สองนะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับ งวดประจำวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับมัดรวมสี่นอยนะครับ สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับท่านใดที่จับวินเนาะก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกนะครับเพราะว่าแตกสามตัวอีกแล้วนะครับเนาะท่านใดที่จับวินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสรุปกันนะครับผมฮานอยเฉพาะกิจนะครับผลที่ออกหกเก้าห้ากับห้าห้านะครับของเรารอบแรก รอบแรกนะครับเก้าห้านะครับใครเอา เก้าไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่เก้าห้านะครับผมเข้าไปที่เก้าห้าเนาะแล้วถ้าเกิดใครจับวินเลขตารางนะครับเข้าไปที่สามตัวหกเก้าห้านะครับ ส่วนน้อยพิเศษนะครับให้ศูนย์ผลที่ออกศูนย์ สอง แปด เก้า เจ็ดนะครับ ศูนย์ สอง แปด เก้า เจ็ด เก้า เจ็ดของเราไม่มีนะครับใครเอาเก้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่เก้าเจ็ดนะครับสายวิ่งมาสองรอบแล้วนะครับ ปกตินะครับสอง สาม สี่กับสอง ศูนย์นะครับในรอบนี้ สาม สี่ของเราไม่มีนะครับพี่ๆใครรูดที่สี่เนาะเข้าไปที่สาม สี่นะครับรู้สึกว่าศูนย์จะเดินดีอยู่เนาะเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนรอบ วี ไอ พี นะครับผมสี่หกศูนย์กับ สองศูนย์นะครับของเรา ในตัวเจาะไม่มีนะครับแต่ถ้าเกิดใครจับวินที่เลขตารางเนาะเข้าไปที่ หกศูนย์นะครับแล้วก็สามตัว สี่หกศูนย์นะครับพี่ๆก็ยินดีด้วยนะครับมาทั้งใน ตัวเจาะแล้วก็เลขเด่นตารางนะครับเลขเด่นตารางเนี่ยแตกสามตัวสองรอบนะครับเฉพาะกิจกับ วี ไอ พี นะครับท่านใดมีโชคก็ยินดีด้วยนะครับผมเมื่อวานนี้ ส่วนสองศูนย์เนี่ยของเราไม่มีเนาะถ้าเกิดมีสองศูนย์น่าจะ ปังๆเด้งๆนะครับพี่ๆเนาะเมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆส่วนแนวทางวันนี้ แนวทางวันนี้นะครับตัวเด่นของเราก็จะมี เลขศูนย์นะครับ เลขห้า เลขหก เลขเก้านะครับ เลขหนึ่ง เลขสองนะครับหกเก้าศูนย์หนึ่งห้าสองนะครับพี่ๆสายวิ่งสายรูดนะครับ ในโค้งสุดท้ายสายวิ่งเนี่ย สายวิ่งผมให้วิ่งไปที่เลขหกนะครับ สายรูดนะครับวันนี้ให้ไปที่เลขศูนย์นะครับอย่างที่บอกเนาะศูนย์เด่นนะครับวันนี้ หกหนึ่ง หกสอง หกห้า หกเก้านะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เก้านะครับ สามตัว สามตัวผมให้ไปที่ศูนย์หกเก้านะครับ หกศูนย์ ห้านะครับพี่ๆก็ประมาณนี้นะครับ หกเก้าเนาะศูนย์ห้านะครับแล้วก็ หกสอง ศูนย์หนึ่ง นะครับผม ใครที่ชอบจับวินเลขตารางนะครับเด่นหกกับเด่นศูนย์เนาะสามารถจับวินได้ถ้าเกิดใครไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับ แนวทางในโค้งสุดท้ายก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นสายเจาะหรือว่าสายจับวินนะครับผมก่อนออกไปฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ